เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย มีคำกล่าวว่าแม่น้ำทะเล ลึกอย่างไร ยังวัดได้อย่างถึง แต่ใจมนุษย์ สุดที่จะหยั่งรู้ได้ว่าตื้นลึกหนาบางเท่าไหร่ หากเราพิจารณาดูก็เป็นเรื่องจริง เรายากที่จะหยั่งรู้จิตใจของผู้อื่นได้ แม้แต่พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมาเองกับมือ หรือสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาหลายปี ยังยากที่จะหยั่งรู้ถึงจิตใจกัน ว่าวันนี้สบายดีไหมพรุ่งนี้มีไข้ปวดหัวหรือเปล่า บางครั้งก็พูดจากันไม่รู้เรื่อง ก็จนถึงขั้นทะเลาะกันก็มี บางคู่อยู่กันไป ใหม่ๆก็รักกันมั่นคง ต่ออยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งก็มีเรื่องขัดแย้งกัน ในที่สุดก็หย่าร้างกัน ก็มีให้เราได้พบเจอกันบ่อยๆ จิตใจ ของตัวตนของเรานั้นเราก็ยังหยั่งรู้ไม่ได้เลยว่า เราจะมีอารมณ์อย่างไร การกระทำอะไรก็ตาม ที่เราทำโดยที่ไม่มีสติ เช่นไปตีหัวเขาแตก พอมีเรื่องเราก็แก้ตัว ว่าไม่รู้จริงๆขอโทษด้วย ก็ทำให้เรา เดือดร้อนอยู่ร่ำไป มีโครงบทหนึ่งที่กล่าวว่า จงเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแชร์เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ คอคนหรือมนุษย์ตามปกติแล้วจะมีอารมณ์กวัดแกว่งไปมาในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่ฟังด้วยหูดูด้วยตา แล้วไม่สบอารมณ์ก็หงุดหงิดกัดกุ้ม โกรธกังวล ไม่ว่าจะเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะอะไร เพราะอำนาจของกิเลสก็คือความโลภโกรธหลง มีให้เกิดเป็นประจำ ถ้าจิตต้องเดือดร้อน เพราะปัญหาต่างๆก็ย่อมเสียเวลา เสียสมาธิทำให้ขาดสติ ขาดพลัง หรือที่เราเรียกกันว่าขาดกำลังหรือพลังจิต และจะไม่เกิดสติปัญญาในอันที่จะแก้ไขปัญหา ทำให้ชีวิตของเราเดือดร้อน เพราะขาดกระบวนการ หรือยุทธวิธีต่างๆที่จะทำตนของเราให้เจริญ หรือภาษาง่ายๆอย่างที่ชาวบ้านพูดกันก็คือขาดเครื่องมือหรือขาดเบรกของชีวิต สิ่งนี้ก็คือขาดการบริหารจิต เราทุกคนจะมีเบรกชีวิตได้ ก็ต้องได้รับการฝึกฝนอบรมตั้งแต่เด็ก ภาษาชาวบ้านก็คือการฝึกจิต เพื่อให้เกิดสมาธินั่นเอง หากจิตของเราได้รับการบริหารเป็นประจำ จิตจะตั้งมั่น มีความสุข มีกำลัง และเกิดสติมีปัญญา เราทุกคนที่เกิดมาเป็นคนหรือมนุษย์ มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เพียงชั่วคราวเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือเมื่อมีเกิดได้ก็มีตายได้ ไม่มีกฎกติกาบอกว่าชีวิตของเราจะอยู่เท่านั้นเท่านี้ ไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องกำหนด จึงบอกได้คำเดียวว่าอายุของมนุษย์เรานี้สั้นเพียงนิดเดียว คิดดูตึกตองดูให้ดี คนส่วนมากมักเห็นสอดคล้องกัน ยกเว้นคนบางจำพวกที่ตกอยู่ในสภาวะประมาทหรือทรนงตน เมื่อเป็นดังนั้น หากชีวิตที่เราเกิดมาต้องกัดกุ้มหงุดหงิดกังวลเพราะเรื่องต่างๆของโลกอยู่เรื่อยๆจนกว่าจะตาย ก็บอกได้เลยว่าคนคนนี้เกิดมาทั้งชีวิตใช้ชีวิตที่ขาดทุน อย่างไม่น่าให้อภัย เพราะอะไร เพราะว่าตัวเท่านั้นที่ได้ขิดชีวิตได้ เลือกเรียนรู้ปฏิบัติได้ด้วยตนเองเท่านั้น ไม่มีใครทำให้เราได้เลย เราอาจฝึกตนให้มีความสุขได้ บางครั้งเราอาจหัวเราะ การที่เราจะมีความสุขก็ต้องฝึก แต่เป็นเช่นนี้จริงๆ คนเราไม่ค่อยรู้จักวิธีหาความสุขที่ดี การฝึกตนให้มีความสุขสงบ จึงเป็นศิลปะของการดำรงชีวิต เราควรต้องกระทำอย่างยิ่ง เริ่มต้นด้วยสิ่งแรกที่ทุกๆคนต้องการฝึกก็คือ มีความเห็นชอบ หรือที่เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สิ่งนี้ก็คือประตูแรกด่านแรก ที่ทุกคนต้องแก้ไข เปิดไปให้ได้ จึงจะผ่านทะลุ ไปหาความสุขสงบได้ การที่มีความสุข ความเห็นที่ดี เห็นสิ่งที่ถูกต้อง เห็นสิ่งที่เป็นธรรม เราต้องคิดบวกเสมอ มีจิตใจที่ดี และมีการพูด การกระทำที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อตนเองและคนรอบข้าง การกล่าววาจาชอบ ไพเราะอ่อนหวาน ถูกกาลเทศะ การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความขยันขันแข็ง และความมีน้ำใจ ในการช่วยเหลือในกิจการ ไม่ดูดาย เป็นเรื่องสำคัญที่ส่งเสริมสุขภาพจิตของเรา ท่านทั้งหลาย คงจะเคยได้รู้ได้ทราบมาว่า คนบางคนขี้เกียจพยายามเลี่ยงงานไม่มีน้ำใจ ไม่ช่วยเหลือในกิจการ คนชนิดนี้ย่อมเป็นที่รังเกียจ เป็นที่ซุบซิบนินทาว่าร้ายของผู้อื่น แม้แต่เพื่อนๆด้วยกันเอง ตรงกันข้ามกับคนที่หนักเอาเบาสู้ เต็มใจเข้าทำงานต่างๆ ทั้งในหน้าที่และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ย่อมเป็นที่รัก เป็นที่เมตตาของคนทั้งหลาย ช่วยส่งเสริมสภาวะจิตของทั้งตนเองและผู้อื่น ให้ไปด้วยดีในทางที่สำเร็จประโยชน์สูงสุดขึ้นได้ ความขยันเป็นรากฐานที่สำคัญ ความสุข ความเจริญ ความมั่นคงและ ขาดสติ ย่อมนำทุกข์ระทมมาให้ ต้องพยายามไถ่ถอนออกจากเรื่องของตนเองให้ได้ คนที่คิดหรือหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของตนเองตลอดเวลา เช่น กลัวไม่รวย กลัวขาดทุน กลัวจะไม่สวย กลัวคนอื่นจะไม่รัก กลัวจะไม่มีชื่อเสียง กลัวคนอื่นจะนินทา กลัวจะป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้เป็นต้น ย่อมทำให้จิตใจไม่มั่นคงไม่เป็นสุข หรืออาจจะถึงทำให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาจริงๆ ยิ่งฝึกไถ่ถอนออกจากเรื่องราวของตนเองให้มากที่สุด ก็ยิ่งทำให้เราสบาย มีความสุข เราควรมองไปรอบๆ นึกถึงคนอื่นที่เขา มีความทุกข์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เขาจนกว่าเรา เขาแย่กว่าเรา ทำไมเขายังมีความสุขอยู่ได้ ให้เราหมั่นตั้งจิตให้เป็นกุศล ให้เราหมั่นทำบุญทำทาน เพื่อเป็นการลดความเห็นแก่ตัว หมั่นฝึกเป็นผู้ที่มีแต่ให้ ให้เป็นทาน แล้วจะเกิดสภาวะจิตใจปลอดโปร่ง คลายทุกข์ จิตใจสว่างสงบ เมื่อจิตใจสงบแล้ว ก็จะผ่อนคลายให้จิตเราเป็นกุศล มีแต่ความเบาสบาย หรือที่เราเรียกกันว่าบุญจากการฝึกที่เป็นผู้ให้ หรือรู้จักแผ่เมตตา ให้กับคนอื่น หากเราไปที่ไหนฝึกแผ่เมตตาฝึกช่วยเหลือคนอื่นเช่นนี้เป็นประจำ ใจของเราก็จะเป็นสุขสงบ หลวงปู่ดูของเราท่านเคยสอนว่าเมื่อเราฝึกปฏิบัติแล้วรักโลภโกรธ แกลดน้อยลงหรือเปล่า ถ้าลดลงข้าก็ว่าแกใช้ได้ การสวดมนต์ เป็นการเจริญแผ่เมตตารวมอยู่ด้วย มิเพียงแต่เท่านั้นยังเป็นการฝึกให้เกิดสมาธิในพระพุทธศาสนา ให้เราระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ อันจะเป็นมหากุศลขั้นประณีตดังนั้นการสวดมนต์ภาวนาจึงเป็นการบริหารจิตอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้นการเจริญพุทธคุณนี้ท่านสรรเสริญว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้จิตของเราสงบ การเจริญสติการเจริญปัญญานั้น เราควรทำในตอนเช้า หรือตอนกลางคืนก่อนนอน หรือเวลาว่างเพื่อทำให้เกิดสิริมงคล เป็นการฝึกจิตให้มั่นคงอยู่ในความสงบ และมีความมั่นคงในชีวิตประจำทำให้จิตของเรามีความแข็งกล้าในการทำความดีเพื่อเป็นประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นและตนเองหากได้มีการปฏิบัติเป็นประจำทุกเช้าค่ำ ก็จะทำให้เราแคล้วคลาดจากภัยทั้งหลาย นอกจากนั้น ผู้ที่ภาวนาทุกค่ำเช้าจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ได้เห็นผลตามสมควร พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเราให้เราปฏิบัติเพื่อให้หาทางพ้นทุกข์จะได้ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในชาตินี้ การปฏิบัตินั้นเราควรสำรวมกายใจตั้งจิตให้แน่วแน่เพ่งตรงไปยังพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระอริยสงฆ์ และนึกถึงคุณของบิดามารดาเมื่อท่านให้เราเกิดมาเราจึงมีตัวตน จากนั้นก็ให้เราตั้งจิตนึกถึงคุณงามความดีที่เราเคยปฏิบัติมาเพื่อทำให้จิตของเราสงบ จิตเราจะอิ่มบุญในเมื่อจิตของเราสงบจิตใจของเราอิ่มบุญแล้วไม่ว่าเราจะนั่งสมาธิหรือจะทำอะไร ก็ทำให้จิตของเราเป็นสุขมีความสงบเป็นพื้นฐาน ให้ระลึกถึงคุณงามความดีที่เราสร้างมาตั้งจิตใจภาวนาให้สงบ ดังนั้นถ้าเราอยากเป็นผู้มีความเจริญเราก็ควรหมั่นประพฤติปฏิบัติตามแนวคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การหมั่นสวดมนต์ภาวนาเป็นการทำความดี ทำให้ชีวิตของเรามีคติที่ไปที่ดี เราทุกคนจงอย่าพากันประมาทขาดศีล ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เราสละลงทุนทำบุญไว้ในชาตินี้ เกิดชาตินี้เราลำบาก แต่ชาติหน้าหรือชาติต่อไป เราก็จะมีความสุข เพราะอานิสงส์แห่งคุณงามความดี ในทุกๆวันนี้เราเกิดมา เราก็เจอปัญหาชีวิต ทำให้เรามีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป ไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาแล้วมีความสุขอยู่ทุกวัน และไม่มีบุคคลใดในโลกนี้ที่เกิดมาในโลกและมีความทุกข์อยู่ทุกวันเช่นกัน วิบากกรรมในอดีตชาติของเราให้ผลเราในชาตินี้ให้มีความทุกข์ แต่ถ้าเราหมั่นสร้างคุณงามความดีนำปฏิบัติธรรม เพื่อเอาผลบุญเหล่านี้ไปหักลบกบหนี้ หรือทำให้วิบากกรรมนั้นวิ่งตามเราไม่ทัน เราก็จะมีความสุขได้ในที่สุด ในท้ายที่สุดนี้ขออ้างคุณงามความดีแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ และขออ้างบุญบารมีแห่งหลวงปู่ดู ได้โปรดช่วยดลจิตดลใจให้ญาติโยมทุกท่าน ตั้งจิตคิดสิ่งที่เป็นกุศล นึกถึงธรรมะแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปที่ใดก็ตาม ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ ด้วยเถิด จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน เจริญพร